ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะดูคอนโดมิเนียมใหม่ล่าสุดในย่านหลักสี่กันค่ะ สุชารีไลฟ์หลักสี่แจ้งวัฒนะ ทำเลที่ตั้งของโครงการต้องบอกว่าอยู่ใจกลางย่านชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยแถวนี้มีครบพร้อมทุกอย่าง รวมทั้งเรื่องของการเดินทางด้วยสะดวกสบายจริงๆค่ะ เพราะว่าเลือกได้เลยจะมาทางด้านของวิภาวดีรังสิตก็ได้ มาทางด้านของแจ้งวัฒนะซอยสิบก็ได้ รวมทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตตอนนี้กำลังก่อสร้างกันอย่างใหญ่โตเลยทีเดียว สามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายถึง สอง สถานี สถานีหลักสี่ก็ได้ สถานีการเคหะก็ได้ โอ้โห นี่ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าเส้นแจ้งวัฒนะก็ยังมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่จะเปิดเพิ่มเติมในอนาคตด้วย ทำเลแถวนี้น่าสนใจมากๆ ต้องเข้าไปดูโครงการแล้วค่ะ มาค่ะ และนี่ก็คือโมเดลรูปลักษณ์หน้าตาของสุชารีไลฟ์หลักสี่แจ้งวัฒนะค่ะ จะเห็นว่าเป็นคอนโดมิเนียม แปด ชั้น ที่มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยูนิตค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าบริเวณชั้นกลางหรือว่าชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะจัดให้เป็นพื้นที่ของลานจอดรถ ส่วนห้องพักอาศัยจะเริ่มตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปจนถึงชั้นแปด และในบริเวณของชั้นสองก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ มีมุมนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็ยังมีส่วนของ fitness room แล้วก็ร้านอาหารเตรียมเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็จะเห็นว่าการออกแบบอาคารเนี่ยเป็นรูปตัว ยู นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้มุมดีๆ ต้องรีบนิดนึงค่ะ ห้องที่อยู่ด้านในของขาตัว ยู ตรงนี้ได้มุมมองที่สวยงามมากๆ อ้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบนดาดฟ้าของอาคารก็ยังมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนเป็นสวนหย่อมเตรียมเอาไว้ให้อีก โดยห้องพักของที่นี่มีให้เลือกหลาย type หลายขนาดหลาย layout เลยค่ะ ตั้งแต่ one bedroom สามสิบ ตารางเมตร ขึ้นไปจนถึง two bedroom สำหรับครอบครัว ห้าสิบห้าจุดห้า ตารางเมตร เดี๋ยววันนี้เราดูห้อง type ที่น่าสนใจที่สุดอยู่ด้านในค่ะ type C มาค่ะ และนี่คือห้องที่เรียกว่า Type C ค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวมจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่ห้า ตารางเมตร ที่บอกว่าพิเศษก็เพราะว่าห้องนี้เขาออกแบบ layout ไว้ให้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบทำอาหาร ดูค่ะ มีพื้นที่ห้องครัวเอาไว้ให้เป็นสัดส่วนดีจริงๆเลย แล้วก็สามารถเปิดระบายควันระบายกลิ่นจากการปรุงอาหารได้อย่างสะดวกสบาย อ้อ บอกก่อนเงื่อนไขของที่นี่ก็คือ fully furnished นะคะ เพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่คุณเห็นในห้องตัวอย่างได้ไปทั้งหมดเลย โต๊ะทานอาหารตรงนี้ได้ ตู้เก็บรองเท้า สวยงาม เป็น soft close แบบนี้ ได้ด้วย และอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นห้องน้ำที่ออกแบบได้ดีมาก ดูค่ะ ใช้งานได้จริงแล้วก็สะดวกสบายด้วย เพราะว่าตัวกระจกกั้นอาบน้ำตรงนี้กระจก temper เตรียมไว้ให้ ชุดฝักบัวมีครบ สุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย มาดูต่อค่ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ living ระยะห่างวางทีวีเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ นิ้วก็ยังวางได้สบาย ดูได้ไม่ปวดตา และนี่คือไฮไลท์ค่ะ ห้องครัวมีบานสไลด์กั้นไว้ให้แบบนี้นะคะ อย่างที่บอกเราสามารถ cooking แล้วก็ทำอาหารได้อย่างสบาย หน้าต่างตรงนี้เปิดได้ แล้วก็ยังมีประตูที่เปิดออกไปที่ระเบียงได้อีกเหมือนกัน นี่อย่างนี้ ชุดครัวชุดนี้โครงการจัดไว้ให้นะคะ มีซิงค์ล้างจาน ตู้ด้านล่าง แล้วก็ตู้แขวนด้านบน ครบจริงๆ พื้นที่ใหญ่ด้วย เป็นไงคะ Master Bedroom น่าอยู่แล้วก็สวยงามมากๆ เพราะว่ามีหน้าต่างให้เปิดรับแสง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นในห้องนี้ได้ทั้งหมดเลย ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะข้าง เตียง พร้อมเข้าอยู่จริงๆ สุชารีไลฟ์นะคะ หลักสี่แจ้งวัฒนะอยู่ในทำเลที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก็อยู่ใกล้ๆ สนามบินดอนเมืองก็อยู่ด้านนี้ ระบบถนนต่างๆ มีครบทุกอย่างจริงๆ และที่สำคัญโครงการนี้เขาก็ผ่านอนุมัติ อี ไอ เอ หรือว่ารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยแล้ว กำหนดสร้างเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีหน้าที่จะถึงนี้เองถ้าคุณกำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะคะ คอนโดมิเนียม ในโซนของหลักสี่แจ้งวัฒนะดอนเมือง ต้องเข้ามาดูที่นี่ด้วยค่ะ สุชารีไลฟ์หลักสี่แจ้งวัฒนะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ